สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนชั้นป .5 ทุกคนนะคะ วันนี้ก็กลับมาพบกับคุณครูอ้อยอีกแล้วนะคะเด็กๆ วันนี้นะคะเราจะเป็น EP ที่ 6-5 แล้วนะคะเด็กๆ แต่ยังอยู่ในหน่วยการเรียนรู้ที่ 6 เส้นขนานอยู่นะคะ หัวข้อที่เราจะมาเรียนรู้ในวันนี้นั่นก็คือเรื่องมุมแย้งภายในและมุมแย้งภายนอกค่ะเด็กๆ จะเป็นอย่างไรนั้นนะคะ ไปเรียนรู้กันได้เลยค่ะ ค่ะเด็กๆ ก่อนที่จะไปเรียนรู้กันนะคะ คุณครูขอทบทวนความรู้เดิม เรื่องที่คุณครูได้สอนเด็กๆในชั่วโมงที่แล้วนะคะ นั่นก็คือมุมภายในและมุมภายนอกนะคะเด็กๆ มุมภายในคือมุมอะไรคะ ถูกต้องค่ะ คือมุมที่อยู่บนข้างเดียวกันของเส้นตัดและอยู่ภายในระหว่างเส้นขนานนะคะเด็กๆ ส่วนมุมภายนอกนั่นก็คือมุมที่อยู่บนข้างเดียวกันของเส้นตัดและอยู่ภายนอกของเส้นขนานนั่นเองนะคะเด็กๆ ค่ะเด็กๆสำหรับเรื่องมุมแย้งภายในและมุมแย้งภายนอกนะคะ คุณครูนะคะก็อยากจะให้เด็กๆนะคะตั้งใจเรียนและตั้งใจฟังให้ดีนะคะ รู้จักฝึกสังเกตนะคะในสิ่งที่คุณครูที่จะสอนต่อไปนี้นะคะถ้าพร้อมแล้วนะคะไปเรียนกันเลย ค่ะเด็กๆสำหรับมุมแย้งภายในนะคะก็คือมุมภายในที่อยู่คนละข้างของเส้นตัดขวางนะคะซึ่งจุดยอดมุมไม่ใช่จุดเดียวกันนะคะเด็กๆส่วนมุมแย้งภายนอกคือมุมภายนอกนะคะที่อยู่คนละข้าง ของเส้นตัดขวางนะคะซึ่งจุดยอดมุมไม่ใช่จุดเดียวกันนะคะเด็กๆอันนี้เป็นสิ่งที่นักเรียนจะต้องทำความเข้าใจและทำความรู้จักกับคำว่ามุมแย้งภายในและมุมแย้งภายนอกนะคะ ค่ะเด็กๆมาสังเกตรูปภาพต่อไปนี้นะคะที่คุณครูได้นำมาให้เด็กๆได้ดูนะคะนั่นก็คือเราจะเห็นอะไรคะเส้นตรงถอทอนะคะเป็นเส้นตัดขวางตัดเส้นตรง ทอนอและเส้นตรงปบที่จุดไหนคะเด็กๆจุดดอเด็กและจุดต่อเต่าตามลำดับนะคะทำให้เกิดมุมทั้งหมดกี่มุมคะ8มุมนะคะเด็กๆเด็กๆบอกได้ไหมมุมไหนเป็นมุมภายนอกและมุมไหนเป็นมุมภายในคะ มุม2มุม3มุม6และมุม7เป็นมุมภายในใช่ไหมคะเด็กๆและอะไรอีกคะมุม1มุม4มุม5และมุม8เป็นมุมภายนอกนะคะเอ๊ะครูแล้วจะดูว่าเป็นมุมแย้งกันยังไง พร้อมหรือยังคะสังเกตนะคะ มุม2กับมุม7นะคะเป็นมุมภายในเช่นเดียวกันใช่ไหมคะแต่มันอยู่คนละข้างของเส้นตัดขวางใช่หรือไม่ ใช่แล้วค่ะ และมุมไหนอีกคะเด็กๆมุม3กับมุม6ใช่ไหมคะเป็นมุมภายในเช่นเดียวกันแต่มันอยู่คนละข้าง เพราะฉะนั้นมุม3กับมุม6เนี่ยก็จะเป็นมุมอะไรคะ มุมที่เป็นมุมแย้งกันนะคะก็คือมุมที่อยู่คนละข้าง นะคะนั่นก็คือ อะไรอีกคะต่อไป มุม2กับมุม7และมุม3กับมุม6เป็นมุมแย้งภายในนะคะเด็กๆมุม2แย้งกับมุม7นะส่วนมุม3แย้งกับมุม6นะคะ ซึ่งทั้ง4มุมนี้คือมุมแย้งภายในนะคะ ต่อไปค่ะเด็กๆสังเกตมุม1กับมุม8นะคะเป็นมุมภายนอกใช่หรือไม่ แล้วก็สังเกตมุมไหนอีกคะเด็กๆมุม5กับมุม4ก็เป็นมุมภายนอกเช่นเดียวกันแต่มันอยู่คนละข้างของเส้นตัดขวางใช่ไหมคะดังนั้นแล้วมันก็จะเป็นมุมอะไรคะเด็กๆ มุมแย้งภายนอกนะคะนั่นก็คือมุม1กับมุม8และมุม4กับมุม5เป็นมุมแย้งภายนอกนั่นเองนะคะเด็กๆ ต่อไปค่ะเด็กๆเรามาดูรูปภาพตรงนี้กันนะคะเราจะสังเกตเห็นว่า มีเส้นตรงอยู่2เส้นและมีเส้นตัดขวางอยู่1เส้นใช่ไหมคะ ตัดผ่านใช่ไหมคะทำให้เกิดมุมทั้งหมด8มุมเช่นเดียวกันนะคะ เขาบอกว่าเส้นตรง MN เป็นเส้นตัดขวางตัดกับเส้นตรง IJ และเส้นตรง KL นะคะ แต่เขาไม่ได้บอกนะคะว่าอยู่จุดไหนแต่ทำให้เราเห็นว่ามีทั้งหมด8มุมด้วยกันนะคะเด็กๆมาสังเกตกันค่ะว่ามุมภายในมุมภายนอกคืออะไร มุม2มุม3มุม6มุม7เป็นมุมภายในใช่ไหมคะเด็กๆและมุม1มุม4มุม5และมุม8เป็นมุมภายนอกค่ะเรื่องนี้เราเรียนเรื่องมุมแย้งภายในและมุมแย้งภายนอกเพราะฉะนั้นเราจะต้องสังเกตและมองให้ออกนะคะมุมแย้งคือมุมที่อยู่คนละข้างเดียวกันของเส้นตัดขวางก็คือมุมที่อยู่คนละข้างนะคะเด็กๆของเส้นตัดขวางนะคะ มีมุมยอดไม่ใช่จุดเดียวกันนะคะเพราะฉะนั้นนะคะเราจะดูมุมแย้งภายในก่อนนะคะเด็กๆอันดับแรกค่ะสังเกตมุม2กับมุม6นะคะ เป็นมุมภายในแต่อยู่คนละข้างของเส้นตัดขวางนะคะเด็กๆและอะไรอีกคะมุมหนึ่ง มุม3กับมุม7นะคะเด็กๆเพราะฉะนั้นเราก็จะอธิบายได้ว่าอะไรคะ มุม2กับมุม6และมุม3กับมุม7เป็นมุมแย้งภายในนั่นเองนะคะเด็กๆต่อไปค่ะสังเกตมุมแย้งภายนอกค่ะมุม1กับมุม5นะ และต่อไปค่ะ มุมไหนคะเด็กๆถูกต้องค่ะมุม8กับมุม4ค่ะ จะทำให้เราอธิบายได้ว่า มุม 1 กับมุม 5 และมุม 4 กับมุม 8 เป็นมุมแย้งภายนอกนั่นเองนะคะ เด็กๆเก่งมากเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะไปฝึกทักษะกันนะคะ เด็กๆ คุณครูมีทักษะมาให้เด็กๆ ฝึกด้วยกันทั้งหมด 2 ข้อด้วยกันนะคะ ถ้าพร้อมแล้วนะคะ ไปฝึกทักษะกันค่ะ ค่ะเด็กๆ เรามาฝึกทักษะกันนะคะ โดยเขาบอกว่ามุมใดเป็นมุมแย้งภายในและมุมใดเป็นมุมแย้งภายนอกนะคะ เด็กๆ สังเกตค่ะ จากรูปภาพมีเส้นตรง 2 เส้นนะคะ นั่นก็คือเส้นตรง NO และเส้นตรง PQ นะคะ โดยมีส่วนของเส้นตรง LM เป็นเส้นตัดขวางนะคะ เด็กๆ ข้อนี้เราจะตอบยังไงคะ มุมแย้งภายในนะคะ เด็กๆ และมุมแย้งภายนอกนะคะ เราเอามุมแย้งภายในก่อนเนาะ สังเกตค่ะ เราจะเห็นว่า 5 กับ 8 เป็นมุมแย้งขออภัยค่ะ มุม 5 และมุม 8 เป็นมุมแย้งภายในใช่ไหมคะ มุม 7 และมุม 6 เป็นมุมแย้งภายในใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นเราจะเขียนตอบยังไงคะ เราจะเขียนตอบได้ว่า มุมแย้งภายในได้แก่มุม 5 กับมุม 8 และมุม 6 กับมุม 7 นะคะ คุณครูใช้คำว่าและเชื่อมนะคะ เพราะเพื่อบ่งบอกว่าคู่ของ 5 กับ 8 และคู่ของ 6 กับ 7 นั่นเองนะคะ เด็กๆ ต่อไปค่ะ มุมแย้งภายนอกค่ะ มุม 1 กับมุม 4 ใช่ไหมคะ และมุม 2 กับมุม 3 นะคะ ดังนั้นเราจะเขียนตอบได้ว่า มุมแย้งภายนอกได้แก่มุม 2 กับมุม 3 นะคะ เด็กๆ และมุมไหนคะเด็กๆ มุม 1 กับมุม 4 นั่นเองนะคะ เด็กๆ เก่งมากเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปฝึกทักษะอีกสักหนึ่งข้อนะคะ มาค่ะเด็กๆ ฝึกทักษะกันนะคะ อีกสักหนึ่งข้อก่อนที่เราจะไปทำแบบฝึกหัดนะคะ มุมใดเป็นมุมแย้งภายในและมุมใดเป็นมุมแย้งภายนอกนะคะ จากรูปภาพเราจะเห็นว่ามีส่วนของเส้นตรง CD และส่วนของเส้นตรง GH ใช่ไหมคะ โดยที่มีเส้นตรง EF มาเป็นเส้นตัดขวางทำให้เกิดมุมทั้งหมด 8 มุมด้วยกันนะคะ เด็กๆ สังเกตมุมแย้งภายในก่อนนะคะ เด็กๆ เราจะเห็นว่าอะไรคะ 3 กับ 6 แย้งกันและมุม 4 กับมุม 5 แย้งกัน ดังนั้นเราจะเขียนตอบได้ว่า มุมแย้งภายในได้แก่มุม 3 กับมุม 6 และมุม 4 กับมุม 5 นั่นเองนะคะ เด็กๆ ต่อไปค่ะ มุมแย้งภายนอกค่ะ ฝึกนะคะเด็กๆ หลายคนได้คำตอบแล้วนะคะ เฉลยแล้วนะคะ ในบรรทัดต่อไปมุมแย้งภายนอกได้แก่ มุม 1 กับมุม 8 และมุม 2 กับมุม 7 นะคะ คุณครูขอปรบมือให้กับเพื่อนๆหรือเด็กๆคนไหนที่ตอบถูกนะคะ ส่วนคนไหนที่ยังตอบไม่ถูกหนูก็ลองฟังแล้วก็ลองดูคลิปนี้ซ้ำนะคะเด็กๆ เพื่อที่เราจะได้เข้าใจเนื้อหาตรงนี้มากยิ่งขึ้นนะคะ สำหรับ EP นี้นะคะเด็กๆ คุณครูก็มีแบบฝึกหัดนะคะ 6.8 หน้า 54 นะคะ อยากจะให้เด็กๆทุกคนได้ลองฝึกทักษะเรื่องมุมภายขออภัยค่ะ มุมแย้งภายในและมุมแย้งภายนอกนะคะ ที่คุณครูได้สอนได้เอามาฝึกทักษะในโดยการทำแบบฝึกหัดตรงนี้นะคะ เด็กๆ ยังไงถ้าใครไม่เข้าใจหนูสามารถฟังซ้ำย้อนกลับไปฟังซ้ำได้นะคะเด็กๆ โดยนะคะ คุณครูจะขอยกตัวอย่างแบบฝึกหัดเมื่อกี้นะคะ อยู่ที่หน้า 45 ใช่ไหมคะ แล้วก็จะขอหยิบข้อ 4 มาเพื่อเป็นแนวทางในการให้เด็กๆได้ลองฝึกทักษะกันนะคะมาดูนะคะ ส่วนของเส้นตรง ST และส่วนของเส้นตรง UV มีอะไรมาตัดขวางคะ ใช่แล้วค่ะ มีเส้นตรง YZ มาตัดขวางนะคะ ทำให้เกิดมุมทั้งหมด 8 มุมนะคะ โดยเราจะสังเกตเห็นมุมแย้งภายใน และมุมแย้งภายนอกใช่ไหมคะ วิธีการตอบนะคะ เด็กๆก็จะตอบดังนี้นะคะ มุม 3 กับมุม 6 และมุม 4 กับมุม 5 เป็นมุมแย้งภายในนะคะ เด็กๆ ส่วนมุมแย้งภายนอกล่ะ 2 กับ 7 ใช่ไหมคะ แย้งกัน และ 1 กับ 8 แย้งกันใช่ไหมคะ ดังนั้นเราก็จะตอบได้ว่า มุม 1 กับมุม 8 และมุม 2 กับมุม 7 เป็นมุมแย้งภายนอกนั่นเองนะคะ เด็กๆ สรุปความรู้ที่เราได้จากเรื่องนี้กันนะคะ เด็กๆ นั่นก็คืออะไรคะ มุมภายในที่อยู่คนละข้างของเส้นตัดขวาง ซึ่งจุดยอดมุมไม่ใช่จุดเดียวกัน เราจะเรียกว่ามุมแย้งภายในนะคะ เด็กๆ ส่วนมุมภายนอกที่อยู่คนละข้างของเส้นตัดขวาง ซึ่งจุดยอดมุมไม่ใช่จุดเดียวกัน เราจะเรียกว่ามุมแย้งภายนอกค่ะ เด็กๆ สำหรับคลิปวิดีโอเรื่องมุมแย้งภายในและมุมแย้งภายนอกนะคะ ถ้าเด็กๆฟังแล้วไม่เข้าใจหนูสามารถศึกษาเพิ่มเติมในหนังสือเรียนรายวิชาคณิตศาสตร์ สสวท นะคะ โดยถ้ายังไม่เข้าใจนะคะในการทำแบบฝึกหัดก็สามารถสอบถามคุณครูเพิ่มเติมได้ในไลน์ส่วนตัวนะคะ สำหรับ EP นี้คุณครูน้ำอ้อยก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะเด็กๆ แล้วเจอกันใหม่ใน EP หน้าค่ะ บ๊ายบายค่ะ